อะไรยังไงลิเวอร์พูลสนใจที่จะเซ็นสัญญากับทางด้านของติโน่ บริแวเมนโตเป็นแบ็คขวาของนิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อจะมาแทนที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โน อะไรยังไงยิงกระจายอย่างแน่นอนเมื่อเชียเรอร์แนะกองหน้าลิเวอร์พูลควรจะดึงมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ อะไรยังไงพลาดครั้งใหญ่เมื่อเดวิลเตือนลิเวอร์พูลว่าเสียสตาร์ฟรีในครั้งนี้น่าเสียดายนะ อะไรยังไงโละให้หมดไปเลยเมื่อลิเวอร์พูลพร้อมจะปล่อยเอเดชพ้นทีมหากว่าได้ราคาดี
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียวจริง เอาละยังไงเมื่องานนี้ลิเวอร์พูลได้แสดงความสนใจในตัวของทิโม บริฟาเมนโตแบ็คขวาของนิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีความตั้งใจที่จะนำมาเสริมทัพเพิ่มเข้ามาแทนที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ตำแหน่งแบ็คขวาตัวหลักของทีมโดยริฟาเมนโตในวัย 21 ปีได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแบ็คขวาดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกหลังจากการย้ายของจากทางของเซาท์แฮมป์ตันไปเล่นให้กับนิวคาสเซิลในปี 2023 เขาคนนี้ก็ได้โชว์ฟอร์มที่น่าประทับใจด้วยความเร็วความสามารถในเติมเกมรุกและการป้องกันที่มีประสิทธิภาพซึ่งทำให้เขานั้นกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่หลายทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปนั้นจับตามองโดยการเซ็นสัญญาของบริฟาเบนโตของลิเวอร์พูลในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่สำคัญสำหรับทีมที่ต้องการจะปรับปรุงแผงแบ็คขวาในระยะยาวโดยเฉพาะหลังจากที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้ถูกปรับบทบาทให้เป็นกองกลางในระบบ 4-3-3 ของฝั่งลิเวอร์พูลช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งทำให้ตำแหน่งแบ็คขวาในระบบเดิมของทีมนั้นเริ่มกลายเป็นช่องว่างที่ต้องการเสริมทัพทันทีโดยริฟาเมนโตอาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเนื่องจากว่าเขามีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับทางด้านของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในแง่ของการเติมเกมรุกและก็การสร้างสรรค์โอกาสให้กับทางทีมแม้ว่าจะยังคงต้องพัฒนาในบางด้านก็ตามทีแต่ว่าศักยภาพของเขาในการเล่นพรีเมียร์ลีกทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสนใจในการเซ็นสัญญากับเขาทันทีเลยนะ โดยนอกจากนี้ยังคงมีการพูดถึงความสำคัญของการเสริมทัพตำแหน่งแบ็คขวาเนื่องจากว่าการที่ลิเวอร์พูลจะต้องรักษาความแข็งแกร่งในทีมเพื่อแข่งขันในระดับที่สูงกับคู่แข่งทั้งในพรีเมียร์ลีกและก็เวทียุโรปโดยเฉพาะการที่เจเกนครอฟมองเห็นศักยภาพของบริฟาเบนโตในการเติมเต็มบทบาทสำคัญในอนาคตอันใกล้นี้เพิ่มเติมแล้วในครั้งนี้ อารันยังไงอารันเชอเรอร์อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษออกโรงแนะนำให้ลิเวอร์พูลไปคว้าตัวแฮร์รี่เคนหัวหอกบาเยิร์นมิวนิกเข้ามาล่าตาข่ายที่ถิ่นแอนฟิลด์ช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยลิเวอร์พูลสอแววจะขายดาร์วิน นูนเญซดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยหลังจากฤดูกาลนี้เนื่องจากว่ายังคงทำผลงานได้ไม่อย่างไม่น่าประทับใจตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับทีมเมื่อฤดูกาล 2022 โดยเจเรอร์เองก็แสดงความเห็นผ่านเบ็ดแฟร์บอกว่าลิเวอร์พูลนั้นจะมองหากองหน้าตัวเป้าในช่วงซัมเมอร์นี้ ผมไม่สงสัยเรื่องนั้นเลยและแฮร์รี่เคนเองก็จะเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเขาเนื่องจากว่าขนาดของสโมสรและเขาจะทำประตูได้มากมายไม่ว่าแฮร์รี่จะตัดสินใจอยู่ที่เยอรมนีหรือว่าตัดสินใจกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเขาก็ยังคงมีทางเลือกผมเคยพูดเสมอว่าถ้าเขากลับมาที่พรีเมียร์ลีกจริงเขาก็มีโอกาสจะทำลายสถิติของผมมากผมชื่นชอบเขาในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะเชียเรอร์ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ อะไรยังไงแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวาแมนยูออกโรงเตือนลิเวอร์พูลบอกว่าจะต้องเผชิญกับรูโหว่ขนาดใหญ่ภายในทีมหากเสียทั้งทางด้านของ Mohamed Salah และก็เฟอร์จิลฟานไดค์และก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบบที่ไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ทั้งซาร่าฟานไดค์และก็อเล็กซานเดอร์อาร์โนจะหมดสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ช่วงซัมเมอร์นี้โดยรายหลังเนี่ยมีข่าวว่าตกลงจะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านของเรอัลมาดริดส่วน2รายแรกยังคงอนาคตคลุมเครือไม่แน่นะว่าจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในครั้งนี้หรือไม่ซึ่งเนวิลที่ปัจจุบันไปทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับสกายสปอร์ตแสดงความเห็นผ่านรายการพอดแคสต์ Sticker 2 ฟุตบอลบอกว่าหลังจากฤดูกาลนี้มันจะทำให้ลิเวอร์พูลมีรูโบขนาดใหญ่หากว่าสามนักเตะเฟอร์จิลฟานไดค์โมซาร่าและก็เชนอเล็กซานเดอร์อาร์โนย้ายแบบฟรีในครั้งนี้โดยพวกเขาเองไม่มีเงินที่จะมาทดแทนพวกเขานะฮะคุณอาจจะโต้เถียงกันได้เลยนะว่ามันเป็นจำนวนเงินถึง250ล้านปอนด์กับนักเตะทั้ง3คนคุณกำลังพูดถึงหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในยุโรปหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่เรียกว่าดีที่สุดในยุโรปและก็หนึ่งในแบ็กขวาที่ดีที่สุดในยุโรปในครั้งนี้ แม้ว่าลิเวอร์พูลนะฮะจะเก่งในเรื่องของการหาผู้เล่นแต่นี่เป็นรูโบขนาด250ล้านปอนด์พวกเขาเก่งเรื่องหานักเตะจริงดังนั้นพวกเขาอาจจะทดแทนผู้เล่นเหล่านั้นได้แต่ว่าสำหรับอาร์เน่ สล็อตแล้วถือเป็นเรื่องหนักมากเลยนะที่เขาต้องจัดการเนวิลได้กล่าวพร้อมกันนี้เนวิลยังวิจารณ์ FSG เจ้าของทีมลิเวอร์พูลที่ปล่อยให้เสียนักเตะฟรีได้ยังไงสำหรับเทรนแล้วมันให้อภัยไม่ได้แม้ว่าคุณจะกำลังเผชิญกับความปั่นป่วนในห้องประชุมก็ตามทีหากคุณเป็นเจ้าของสโมสรแล้วก็คุณมองดูเทรนเมื่อช่วง2ปีก่อนคุณต้องคิดแล้วนะว่าเราต้องต่อสัญญากับเขาเขาเป็นคนของเราเอง เอาละยังไงลิเวอร์พูลกำลังชั่งใจในการที่จะปล่อยตัวฮาร์วีย์ เอลเลียตออกจากทางด้านของฝั่งทางทีมหากว่าได้ข้อเสนอที่น่าสนใจแม้ว่าตัวนักเตะจะไม่ได้อยากย้ายทีมก็ตามทีโดยลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันกำลังชั่งใจจะปล่อยตัวฮาร์วีย์ เอลเลียตกองกลางอนาคตไกลออกจากทางทีมหากว่าได้ข้อเสนอน่าสนใจในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าตัวนักเตะยังคงแสดงความต้องการจะอยากอยู่กับสโมสรต่อไปในครั้งนี้ก็ตามทีอย่างไรก็ตามที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าผิดหวังนะฮะสำหรับทางด้านของเอเลียสอย่างมากโดยเขาต้องพบกับอาการทั้งบาดเจ็บและก็ความพยายามที่จะพิสูจน์ตนเองภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตซึ่งจนถึงตอนนี้เขาก็ได้รับโอกาสในการลงเล่นเพียงแค่ 587 นาทีต่อจากฤดูกาลจากฤดูกาลก่อนในครั้งนี้ที่เขามีชื่ออยู่ทุกนัดของทีมและก็ลงเล่นรวมแล้ว 2,776 นาที ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในปีนี้ อย่างไรก็ตามในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา เขาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับไบรตันและก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ว่าเจ้าตัวยืนยันแล้วว่าเขาเองนั้นมีความสุขดีกับทีมสโมสร และก็ไม่อยากไปไหนทั้งนั้น โดยเขาได้ย้ายจากฟูแล่มมาซบทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลในปี 2019 ในครั้งนี้กันอีกด้วย เรียกว่าค่าตัวนะฮะสูงสุดอยู่ที่ 4.3 ล้านปอนด์ในขณะนี้ แต่ว่าถึงกระนั้นแล้วแม้ว่าเอเรสจะยังคงยึดมั่นในจุดยืนชุดนี้ช่วงซัมเมอร์นี้ แต่หากว่ามีข้อเสนอที่ดีเข้ามาสโมสรจะพิจารณารับไว้ ทางนี้ไม่มีสัญญาณนะว่าสโมสร หรือว่าเอเรสต้องการจะผลักดันให้เกิดการย้ายทีมในช่วงจบฤดูกาลนี้ แต่การกล่าวถึงเรื่องนี้ก็เป็นสัญญาณแล้วว่าลิเวอร์พูลจะเปิดรับข้อเสนอจากสโมสรอื่นลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับช่วงเวลาสำคัญในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะที่พวกเขากำลังลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก็มีผู้เล่นหลายรายที่ตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีม รวมไปถึงผู้เล่น 3 รายที่ยังคงไม่มีสัญญาฉบับใหม่ หลังจบฤดูกาลในขณะนี้ การเปลี่ยนแปลงที่มากจนเกินไปอาจจะส่งผลกระทบต่อทีม และด้วยฐานะของเอเรียสที่เป็นนักเตะ homegrown ที่มีมูลค่านั่นหมายความว่าถ้าสโมสรจะพิจารณาขาย มันก็น่าจะเกิดขึ้นต่อเมื่อได้รับข้อเสนอที่ดีเกินกว่าที่จะปฏิเสธ ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ เอาละยังไงงานนี้นะผมไม่มีข้อสงสัยเลยว่าทางด้านของอเล็กซานเดอร์ อิซักนั้น มีศักยภาพมากเพียงพอที่จะยกระดับลิเวอร์พูลไปอีกหนึ่งขั้นในครั้งนี้หรือไม่ โดย 3 เกมที่เรียกว่าทั้ง 2 ทีมเจอกันในฤดูกาลนี้ อิซักทำประตูได้เพียงแค่ 2 เกมที่ลงเล่นเป็นตัวจริงในครั้งนี้ และการที่ไม่มีเขา 1 เกมจากอาการบาดเจ็บตรงโคนขาหนีบก็ส่งผลกระทบมากต่อทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิล อิซักเองก็พลาดในการลงเล่นไปหลายช่วงตลอดเวลา 4 ฤดูกาลที่ผ่านมา โดย 2024 พลาดลงเล่น 9 นัด 2023 พลาดลงเล่น 12 นัด 2022 พลาดลงเล่น 18 นัด 2021 พลาดลงเล่น 5 นัด อาการบาดเจ็บเป็นปัจจัยที่ลิเวอร์พูลต้องคำนึงถึง เพราะพวกเขาเองก็มีปัญหากับผู้เล่นที่เคยเจอกันกับปัญหาดังกล่าวบ่อยครั้งอยู่แล้ว อย่างติโก้โชตา ฝั่งนิวคาสเซิลพวกเขาก็ยืนยันชัดเจนว่าจะไม่ขายอีซักออกจากทางทีม ปักป้ายว่านักเตะคนนี้ไม่ได้มีไว้ขาย แม้แต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วพวกเขาเองก็เผชิญกับเรื่องปัญหาด้านกฎ PSR กฎกำไรและก็ความยั่งยืน และมีข่าวบอกว่าเชลซีนั้นสนใจในขณะนี้ แต่ถึงกระนั้นนิวคาสเซิลก็ไม่เคยพิจารณาถึงการขายอีซักออกจากทางทีมไปเลยไม่ว่าจะเป็นดาเรน อีเวส CEO สาริกาดง ให้สัมภาษณ์ตอนต้นเดือนบอกว่าคงจะเป็นเรื่องบ้าแน่นอน ที่คิดจะขายผู้เล่นที่เรียกว่าดีสุดของทีมออกไป ซึ่งท่าทีที่ได้รับการยืนยันจากหัวเรือใหญ่ระดับสูงของสโมสรหลายคนนั้น เห็นด้วยกับเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของทีมที่เชื่อว่าอีซักคือนักเตะที่ไม่มีใครสามารถทดแทนได้ โดยสถานะของนิวคาสเซิลแข็งแกร่งพอที่จะปฏิเสธข้อเสนอจากทีมอื่น ต่อให้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ยังไม่เกิดขึ้น แต่อีซักก็ยังคงเหลืออีก 3 ปี นิวคาสเซิลตั้งใจจะกลับมาเปิดโต๊ะเจรจากับอีซักอีกครั้งในช่วงปิดฤดูกาล แต่หากว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจุดยืนของพวกเขาจริง ก็ควรจะต้องเป็นข้อเสนอที่เกินกว่า 100 ล้านปอนด์ แล้วการที่ลิเวอร์พูลทุ่มเงินมหาศาลเพื่อจะคว้าตัวอีซักอาจขึ้นอยู่กับการปล่อยตัวดาร์วิน นูนเญซออกไปในครั้งนี้ก็เป็นได้นะครับ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆครับ